ปากแห้งมากช่วงเนี้ย
มึงลองใช้ลิปอันนี้ดูสิ กูขายต่อให้ทาแล้วปากดำอ่ะแม่กูขายต่อให้นะ มึงลองใช้ดูไหมล่ะ
ไม่เป็นไรอ่ะ เฮ้ยอากาศร้อนมากเลยช่วง
มึงกินนี่ดูสิน้ำฉี่ปลากระเบนน้ำจากภูเขาหิมาลาจัน กินแล้วสดชื่นนะ รู้สึกไม่กระหายน้ำด้วยล่ะ จากราคา 5,000 บาทเหลือ 200 บาท มึงเดี๋ยวกูขายต่อให้มึงเลย เออ กูขายต่อให้มึงประมาณ 90 บาท เอาไหมล่ะ เออมันเอาไว้ดู
ไม่เอาอ่ะ
มึงกินเหอะเออโอเค เดี๋ยวกูขายคนอื่นก็ได้
<laughs> กูว่าอาจารย์สังคมเขาสอนง่วงๆไปว่ะ เออ แล้วก็แบบอะไรอีกอะ
เออยามาลากายกินแล้วหายง่วง แล้วก็ทำให้ไม่ตื่นแล้วก็ตายนอนเล่นเหมือนเกิดใหม่เลย กินแล้วรู้สึกเหมือนอยากทำร้ายมนุษย์นะ <laughs> รู้สึกกระปีกระเป๋านะ แล้วกินแล้วก็รู้สึกกระปีกระเป๋า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร กินไหม
<laughs> โอ๊ยท้องกู นี่มึงกินนี่ค่ะ เออกูว่าอันนี้ตัวนี้มึงยาธาตุน้ำแดง กินแล้วหายท้องแล้วก็ไม่เครียดแล้วก็
โอ๊ยไม่เอารำคาญเลิกขายสักทีดิ
กูโทรหามันแล้วกูต้องเสียตังค์ไงแล้วไงทำไมกูต้องหาเงินไอ้ควาย
เปิดแล้วนะ
เปิดเลยค่ะ เปิดเลย เปิดเลยค่ะ เอ้ยเดี๋ยวแม่ไปล้างจานแป๊บนึงแม่ลืม
เอ้าไม่ดูด้วยกันอ่ะ
เออดูไปก่อนเลยเดี๋ยวแม่มา
เอ้า
ล้างจานแป๊บเดียว
เออเปิดเลยนะครับ
เออเปิดเลยเปิดเลย
ดูคนเดียวก็ได้
กูอารมณ์เสียมากเลยมึงโคตรรำคาญเลยอะมีแต่คนบอกว่ากูท้องกูท้องอะกูไม่ได้ท้องปะวะ กูแค่กินเยอะเฉยๆอะเข้าใจปะคือกูแค่กินเยอะนิดนึงอะแค่นิดนึงก็ไม่ได้หรอคือนิดเดียวอะคือคนเรามันก็ต้องกินปะวะมึงเข้าใจปะคนเรามันก็ต้องกินนะมึง กูไม่คือมันเหมือนคนท้องตรงไหนวะเมื่อไหร่คนจะเลิกว่ากูสักทีวะ เออมึง มึง สมการข้อนั้นมันทำไงวะเดี๋ยวนะ โอ้อ๋อกูรู้แล้วมึง กูรู้แล้วกูรู้คำตอบแล้วมึง มึงไม่เอาไปบวก4ก่อนแล้วค่อยไปตอบโหยมึงโง่จริงๆอีเพลงนั้นมันคือเพลงอะไรวะ กูลืมไปละ
เต้นสิมึงหิวอ่ะเต้นสิมึง กูจะนอนรำคาญ
I don't wanna be here anymore. หนูไม่ไหวอะ หนูไม่ไหวอะ เป็นอะไร จะตาย หนูเป็นอะไร เป็นอะไร เฮ้ย ไม่ไหว เป็นอะไร ไอ้จริงที่มึงพูดตอนนั้นน่ะ
จริง โคตรตลกเลย เฮ้ย เฮ้ย เอ้า เฮ้ย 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 ฮัลโหล
ฮัลโหล
เออ ฮัลโหล
ฮัลโหล
ฮัลโหล ได้ยินไหมเนี่ย เอ้า
วันนี้อากาศร้อนมากเลยนะ
เฮ้ย เฮ้ย มึงออกมาตอนไหนอะ เฮ้ย ออกมาตอนไหน เฮ้ย มึงออกไปทำอะไรอะ เอ้า เฮ้ย เออ
เฮ้ย มึงดูแดดดิ
เดี๋ยวนะ
หน้ากูพังแน่เลย
เออ มึง เดี๋ยวก่อน ใจเย็น มึงคุยดีๆก่อนได้ไหม
ฮัลโหล
มึงคุยดีๆก่อน
ฮัลโหล
มึงได้ทากันแดดมาไหมเนี่ย มึงใช้นี่ก็ได้นะ
ไหนดี
กูใช้อยู่
ของอะไร
เอ้ย นี่ตัวนี้เลย V Block Sunscreen SPF 50 บวก PA บวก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  กันแดดกันสิวเนื้อมูส เป็นกันแดดตัวดังของแบรนด์ Skin Sista แล้วก็สูตรนี้เนี่ยเป็นกันแดดกันสิวเนื้อเบาไม่อุดตันผิว คุมมัน เหมาะกับนักเรียนนักศึกษา ทาได้ทุกวันไม่เป็นคราบระหว่างวัน แนะนำเพื่อนๆที่หากันแดดใช้ได้ทุกวัน ทาไปเรียนตัวนี้ตอบโจทย์มากๆ ไม่ต้องกังวลเรื่องสิวอุดตันด้วย บอกเลยดีจริงอันเนี้ย
ซื้อมาแล้ว
เฮ้ย ซื้อมาตอนไหนอะ เฮ้ย ฮัลโหล เน็ตเป็นอะไรเนี่ย
กูไม่ได้ยินมึงเลย
เออ เอา
เอ๊ะ อะไร เล่นเป็นไหมเนี่ยมึง
เฮ้ย เฮ้ย
ตายแน่มึง
เฮ้ย
ไม่เคยคิดจะทำงานบ้านอะไรสักอย่าง ชีวิตมันจะไปทำอะไรกิน วันๆเอาแต่นอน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  กิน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 
โอ้ยอะไรของแม่เนี่ย
เด็กโง่ โอ้ย เฮ้ย มาช่วยแม่ยกของหน่อย
เฮ้ย อะไรนักหนาเนี่ย เฮ้ย จะขนของอะไรเยอะแยะเนี่ย
ก็เพราะว่าแม่จะส่งของไปให้ญาติแม่ที่ชลบุรีน่ะ
ฮะ โอ้โห แล้วของเยอะแยะขนาดนี้จะส่งยังไงเนี่ย
แม่ใช้บริการแอร์จาก Lalamove ไงล่ะ ส่งด่วนข้ามจังหวัดส่งกับ Lalamove เรียกงานระยะไกลเกิน 40 กิโลเมตรเชียวล่ะ และส่งทันทีหรือจองรถล่วงหน้า ส่งข้ามจังหวัดได้ทั่วไทยด้วยราคาพิเศษ เพียงต้นทางอยู่ที่ กทม. ปริมณฑลและชลบุรี
แล้วอย่างนี้เราจะรู้ได้ไงว่าของเราอยู่ที่ไหนแล้วอะ
นี่
กับผมได้ไหม แค่ตรงนั้นฉันไม่เป็นอะไร อย่าอายไปเลย baby just why Damn sexy girl you on my mind.
คุยเล่นอะไรกับพี่อะ ต้องระวังนิดนึง พี่อายุ 42 สามารถเป็นแม่เธอได้
ขออนุญาตตอบคำถามนี้นะครับ คือทุกคนไม่เห็นคำว่า POV เหรอ ไม่เห็นเหรอ คือเราสองคนไม่ได้เป็นอะไรกันนะครับ POV นะครับ คือบทบาทสมมุตินะครับ ไม่ใช่ของจริง มึงพูดดิ
อ๋อค่ะ คือพอดีว่าพวกเราไม่ได้ พวกเราไม่ได้เป็นอะไรกันค่ะ พวกเราเป็นเพื่อนรักกันค่ะ
เออ ใช่ครับ คือเรานะครับ ไม่ได้เป็นอะไรกันนะครับ แล้วก็เราเป็นเพื่อนกันนะครับ แล้วก็เราเป็นเพื่อนกัน เราทำคอนเทนต์ด้วยกันนะครับ ไม่ใช่แฟนนะครับ ทุกคนเข้าใจไหมนี่
ใจเย็นๆ สิมึง
โอ้ย รู้แล้ว มึงก็ต้องบอกเขาให้เขาเข้าใจ
ก็มึงอารมณ์เสีย
ไม่ได้อารมณ์เสียนะครับ อันนี้ก็คือเป็น
พูดแค่นี้ปะ
ประมาณนี้นะครับ อยากให้ทุกคนเข้าใจด้วยนะครับ พิมพ์อะไรมาก็ดูกันนิดนึงนะครับ ไม่ใช่จะพิมพ์อย่างเดียวนะครับ มึงก็พูดบ้างดิ
เออ ใช่ค่ะ อะไรใจเย็นนะคะทุกคน POV นะคะ คือ point of view ค่ะ มันไม่ใช่เรื่องจริงนะคะ
ลาไปก่อนนะครับทุกคน ฝากติดตามพวกเราสองคนในอนาคตด้วยนะครับ
อนาคตอะไรคะ
อะไร มันคลิป
โอเคค่ะ
มึงนี่นะ เดี๋ยววันหลังกูไม่เอามึงมาทำคลิปละ เดี๋ยวกูไปเอากูริโกะมาแทนนะ
โอ้ โอ๊ย ไม่เอาอีโกริโกะหรอก โอ๊ย อีหน้าโง่นั่น
แคปชั่นไม่รู้แคบหมูแน่นอน
Will you still love me when I'm no longer
พูดตรงๆ ว่าฉันไม่อยากจะเสียเธอไป เฮ้ย ไอหมาโง่ กูบอกให้ออกไปไง ออกไป โอ๊ย ขับรถเหมือนหมา ไม่เห็นกู อะไร มันไม่เห็นกูเหรอ ไปหน่อย หัวเราะปากกูทำไม ไม่เห็นกูทำไมล่ะ เมื่อกี้เห็นอะ
Can I go where you go? Know that you made me.
เออ มึงหิวข้าวหรือยังเหรอ
ฮะ เออ ไม่ ไม่หิวอะ
เออ
ทำไม มึงหิวเหรอ
โอ้ย นิดหน่อยมึง กูถามไปอย่างนั้นแหละ
อ๋อ โอเค
มึงบอกแม่มึงให้หน่อยสิว่าเตรียมอาหารให้กินหน่อย เออ นะมึงนะ พอดีว่ากูหิวอะมึง เออ แต่มึงบอกว่ามึงหิวนะ ไม่ต้องบอกว่ากูหิวนะ เข้าใจไหม บอกแม่มึงให้หน่อย บอกว่ามึงหิวนะ แต่ไม่ต้องบอกว่ากูหิว เข้าใจไหม
เอ้า
เออ เออนะ เร็วๆ บอกให้หน่อยดิ
<laughs> โอเค สรุปมึงหิวใช่ไหม เออ เดี๋ยวกูบอกให้
เอ้ย ไม่ใช่ มึงไม่ใช่
แม่ อีแมกกะลอง เฮ้ย หิวข้าว หาข้าวให้มันกินหน่อย ตามมา ตบกูทำไมเนี่ย บอกทำไมว่ากูหิวอะ
โอ้ โอ้ เออ อยากกินอะไรคะ เออ ข้าวต้มปลาวาฬก็ได้นะคะ ไม่มี เออ พิซซ่าปลาวาฬไหม อ๋อ ดีเลยค่ะ เดี๋ยวแม่โทรสั่งไลน์แมนแป๊บหนึ่งนะ อ่ะ มาพอดีเลย
<laughs>
คุณหนูมากะลองหิวหรือยังจ๊ะ โอ้ยโอ้ยนิดหน่อยค่ะ ไม่ได้หิวขนาด โอ้โอ้ท่านแม่สีสมอนกินด้วยกันไหมคะ ไม่หรอกจ้า เออเออいただきますいただきます
เย้ เฮ้ย กลับมาแล้ว ไม่เอาขนมมากินทำไม เฮ้ย เอาวางเลย มาเก็บไปกินคนเดียวเนี่ยหลายรอบแล้วนะวันเนี้ย
หิว
เอามา
โอเค
หยุดเลย
I just gotta get it, watch me go, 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 go. I just gotta get it, watch me go, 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 go. I just gotta get it, watch
สวัสดีค่ะ ถ้ามีผู้ชายมาทำอย่างนี้กับกู มึงจะคิดยังไง 1คือรับได้ 10คือรับไม่ได้เลยนะคะอ่ะมาเริ่มกัน อันแรกโอบไหล่โอบไหล่
อันนี้
โอบไหล่
อันนี้โอเค อันนี้โอเค อันนี้ไม่แย่ ให้3
โอเคค่ะ
โอ้แบบนี้เหรอ
เครียดเลยมึงเครียดเลย
เฮ้ยนี่ก็โอเคนะ ดูน่าสนุกดี กูว่ามึงชอบ ให้2
เออ
นี่เหรอโอ้กูว่ามึงอาจจะตัวหนักเกินไปให้8ดีกว่า
ถามจริง
แบบนี้ก็โอเคโอเคก็ได้อยู่
ค่ะ เออ
ได้อยู่
อืม
ก่อนแบบห่างๆ
ใช่ค่ะอันนี้ปกติ
แบบสุภาพ
ปกติค่ะเอ๊ะคะอะไรคะ
มึงน่าจะกอดสุภาพ มึงน่าจะกอดแบบสุภาพไม่เป็นอะ
เป็นค่ะ
มึงกอดเป็นไหมเนี่ย มึงกอดเป็นไหมเนี่ยกอดเป็นไหม
ใครๆก็กอดเป็นค่ะ
มึงกอดไม่เป็นหรอก
อะ
ตามองตา โอ้โรแมนติกโรแมนติกโรแมนติกกูว่ามึงชอบโรแมนติกอะเอาให้1เลย
หนึ่งเนี่ยนะฮะ
กอดกับเพื่อนเหรอ เออ ดีดีมึงว่าไง
กูว่าไม่ดี
ดีกูว่ามึงชอบ เอาไปเลย4 slow dance hug
โอ้เต้น กูชอบเต้นค่ะ
มึงเต้นไม่เป็นนะสิ 7 ก็โอเคอะให้6ก็ pattern
มึงโอเคได้ยังไงเนี่ย
ธรรมดาเนาะให้5นั่นแหละ
เออ
ตามเนี่ย
นี่มึงไม่ห่วงกูสักนิดเลยเหรอคะ
ห่วงทำไมฮะ
ก็เพราะว่าดิฉันเป็นภรรยาคุณไงคะ
มึงชอบแล้วไม่ใช่เหรอก็กูก็ให้มึงสิก็เนี่ยมึงชอบผมไม่ใช่เหรอเนี่ยก็อันนี้หนึ่งมึงก็ชอบแล้วไง